ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในบรรยากาศท้องทุ่งสีเขียวนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมบ้านนะครับปั้นหยานะครับ ขนาด 122 ตารางเมตรนะครับ ในราคา 1.7 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมหลังนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ชมดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่สร้างโดยช่างฝีมือนะครับ คุณภาพอีกหนึ่งหลังนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่มุมด้านข้างตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมใกล้ ๆ เลยนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับก็ขอกล่าวรายละเอียดคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันก่อนนะครับ ก็มี 1 ระเบียงนะครับ 1 ห้องโถง 2 ห้องน้ำนะครับ 3 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ 1 ห้องครัวนะครับ เดี๋ยวไปชมรอบๆตัวบ้านใกล้ ๆ กันเลยนะครับสำหรับรากฐานบ้านหลังนี้นะครับแน่นหนามั่นคงนะครับ แน่นอนนะครับ เพราะว่าใช้รถขุดนะครับ นี่นะครับเรามายืนอยู่มุมด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ฝั่งขวามือท่านผู้ชมนะครับ ก็ด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องที่1นะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวบ้านนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะค่อยๆสาดกล้องให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับบ้านทุกหลังแล้วนะครับที่ช่างได้ทำนะครับ รากฐานนะครับมั่นคงแน่นหนานะครับ ก็ตัวบ้านจะไม่ร้าวไม่แตกไม่ผุไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ รอบๆตัวบ้านกันนะครับ ตอนนี้เนื้องานก็อยู่ที่ 80-90% ได้แล้วนะครับ ยังเหลือติดตั้งอุปกรณ์บางส่วนอีกไม่มากนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในการเคลียร์ดินรอบๆตัวบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ในมุมด้านหลังตัวบ้านนะครับสำหรับห้องที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ก็ห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำรวมอยู่ในตัวนะครับ ส่วนห้องที่อยู่ฝั่งขวามือสุดนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ก็จะมีบันไดตรงกลางนะครับ บันได3ขั้นนะครับ ขึ้นไปสามารถที่จะเข้าออกด้านหลังนะครับ ก็มีประตู UPVC นะครับ ประตูตัวนี้นะครับ ทนทานนะครับ ไม่บวมนะครับ โดนน้ำทนแดดทนฝนนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ด้านหลังตัวบ้านกันแล้วนะครับ สำหรับตัวบ้านนะครับพื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม พื้นที่เห็นนะครับที่เป็นสีเทาตัดด้านล่างนะครับ ก็จะยกพื้นสูง 80 เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม หลังนี้นะครับก็จะไม่ใช้แผ่นพื้นนะครับ ก็จะใช้เป็นดินถมนะครับ หลังคาก็จะเป็นหลังคา CPAC นะครับ โทนสีตัวบ้านนะครับ ก็จะออกโทนเทาครีมนะครับ ด้านไหนก็จะมีเทาเข้มจะเป็นล็อบเป็นแผงบางแผงในแต่ละห้องนะครับ ก็จะออกในโทนสีเทานะครับ เทาครีมแล้วก็เทาเข้มบางส่วนนะครับ เนื้องานนะครับก็ละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชมพื้นที่ภายในตัวบ้านกันนะครับ วันนี้จะพาขึ้นไปชมตั้งแต่จะเข้าชมด้านหลังนะครับ แล้วก็ไล่ไปด้านหน้านะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่มุม 45 องศานะครับ ฝั่งขวามือนะครับ หากมองจากด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเกลี่ยดินรอบๆตัวบ้านกันนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมพื้นที่ด้านบนด้วยกันนะครับ นี่นะครับพื้นที่ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดเนื้องานอยู่นะครับ นี่นะครับ คิ้วต่างๆครับติดเนียบแนบเนียนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเป็นคิ้วไม่ใช่พลาสติกนะครับ จะเป็นคิ้วพวกเหล็กพวกอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับบัวรอบตัวบ้านนะครับ ก็จะมีที่ฉีดน้ำยากันปลวกแต่ละจุดด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้ปลวกไม่ขึ้นบ้านนะครับ ตู้เตียงต่างๆ ภายในบ้านก็จะอยู่ครบนะครับ ไม่มีปลวกกินนะครับ 1 ปี 2 ปีเราก็สามารถที่จะ service จุดรอบๆตัวบ้านได้นะครับ ขึ้นมานะครับก็จะเป็นห้องโถงครับ โทษทีนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ติดๆกับห้องโถงครับ หากมองจากด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ชุดกิชโชชุดนี้นะครับ ก็จะติดตั้งที่ครัวนะครับ เจ้าของบ้านก็ได้ซื้อมาให้ช่างติดตั้งนะครับ ห้องครัวก็จะเป็นขนาด 4 เมตร 50 คูณด้วย 4 เมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับประตูเป็นประตู UPVC นะครับ ทนแดดทนฝนนะครับ ไม่บวมนะครับ ภายในก็นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมชมเนื้องานกันนะครับ แบบแนบเนียนนะครับ ตอนนี้นะครับเนื้องานก็ ยังเหลือติดตั้งอุปกรณ์บางส่วนนะครับ ช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องทางเดินนะครับ ก็จะมีห้องนอนห้องที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ เดี๋ยวมาชมห้องน้ำห้องรวม ห้องน้ำรวมห้องนี้นะครับ ห้องน้ำรวมนะครับก็จะเป็น ขนาดนะครับ1เมตร50คูณด้วยความยาว2เมตร70นะครับท่านผู้ชม พื้นที่ภายในรวมๆนะครับ ก็จะสาดกล้องให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ชุดสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็ได้ติด ไปเกือบหมดแล้วนะครับ ยังเหลือบางส่วนที่ครับยังรอการติดตั้งนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมห้องนอนห้องใหญ่นะครับ ห้องนอนห้องใหญ่ห้องนี้นะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็จะมีทำเป็นแผงล้อม1แผงนะครับ ขนาดห้องนอนก็จะเป็นขนาด ใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับ ขนาด4เมตร50คูณด้วย4เมตรนะครับ นี่นะครับ หน้าต่างบานใหญ่นะครับ ภายในก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ภายในห้องน้ำก็จะเป็นขนาด2เมตร50คูณด้วย1เมตร50นะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ ชุดสุขภัณฑ์ก็ติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ภายในให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ติดตั้งฝักบัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะเป็นฝ้าเรียบนะครับ นี่นะครับ พื้นที่รวมๆภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นช่องลมนะครับ รอ ติดตั้งนะครับพัดลมระบายอากาศต่างๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคร่าวๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นตามมาด้วยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมพื้นที่ภายในประมาณนี้แล้วนะครับ เกือบเสร็จ 100% แล้วนะครับ ยังเหลืออีกเก็บงานอีกรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะจบงานเลยนะครับ นี่นะครับออกมาภายในนะครับ ภายในห้องน้ำนะครับ ก็จะเห็นเป็นล็อบหนึ่งแผงนะครับ ด้านนี้นะครับ ออกมาจากห้องนอนห้องใหญ่นะครับ นี่ครับประตูก็เป็นประตู UPVC เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาชม ห้องนอนฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ห้องนอน2ห้องนี้จะอยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ช่องกลางนะครับ ก็จะเป็นช่องทางเดินแบบโล่งๆกว้างๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมห้องนอนห้องนี้กันเลยนะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับ ก็จะอยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ขนาด3เมตร50คูณด้วย4เมตรนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมเข้ามาชมพื้นที่ภายในรวมๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ เงียบสงบนะครับ แล้วก็อยู่กับธรรมชาตินะครับ ท้องทุ่งนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะพาออกมาจากห้องนอนห้องที่2นะครับ มาชมห้องนอน ห้องที่1กันเลยนะครับท่านผู้ชม ห้องนอนห้องที่1นะครับ ก็จะเป็นประตู UPVC เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดเท่ากันกับห้องนอนห้องที่2เลยนะครับ3เมตร50คูณด้วย4เมตรนะครับ พื้นที่ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่นะครับพื้นที่ภายในนะครับ บัวที่เห็นนะครับก็จะเป็นบัว PVC ลายไม้นะครับ ลายไม้สักนะครับ ฝ้าจะเป็นฝ้าเรียบนะครับ ติดโคมไฟดาวไลท์นะครับ นี่นะครับออกมาจาก ห้องนอนห้องที่1นะครับ ก็จะ มา บรรจบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ครัวนะครับ ห้องครัวนะครับ แล้วก็เป็นห้องโถงนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยนะครับ นี่นะครับมองจากด้านหลังบ้านนะครับ ไปด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นครัวเป็นเดินออกมาเป็นห้องโถงขนาดโล่งๆกว้างๆเลยนะครับ ขนาด 6 เมตรคูณด้วย 4 เมตรกันเลยนะครับ ด้านบนก็จะทำเป็นฝ้าหลุมหลบไฟนะครับท่านผู้ชม ความสูงจากพื้นชนฝ้านะครับ3เมตร20ได้เลยนะครับ นี่นะครับทุกจุดจะมีปลั๊กไฟนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นล็อบหนึ่งแผงนะครับ อันนี้มองจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเห็นเป็นห้องครัวนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ภายในห้องโถงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับประตูด้านหน้านะครับ สำหรับประตูด้านหน้าก็จะมีความกว้างอยู่ที่2เมตร80นะครับ ความสูงก็อยู่ที่2เมตร20นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาอยู่ด้านหน้าตัวบ้านกันเลยนะครับ นี่นะครับบันไดลงมานะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็ ราคานะครับอยู่ที่ 1.7 ล้านนะครับ พาท่านผู้ชมมาชม บ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังนะครับเป็นทรงปั้นหยานะครับ ขนาด 122 ตารางเมตรเลยนะครับท่านผู้ชม ราคา 1.7 ล้านบาทนะครับ นี่นะครับ พื้นฐานนะครับ รากฐานนะครับ มั่นคงหนาแน่นนะครับ ตัวบ้านไม่แตกไม่ร้าวนะครับ มีการรับประกันนะครับ เนื้องานนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ทุกจุดนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ เดินอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศโดยรวมๆนะครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับบ้าน หลัง นี้นะครับเป็นทรงปั้นหยานะครับหลังสวยๆนะครับโทน สีเทาครีมนะครับแล้วก็มีเทาเข้มนะครับภายในก็จะเป็นล็อฟบางส่วนนะครับก็จะตัดเป็นสีเทานะครับหลังคาซีแพคนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมีผลงาน มีคลิปดีๆนะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาชม เรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับเผื่อที่ จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวนะครับก็จะถ่ายคลิปนะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชม รากฐานนะครับที่ช่างนะครับได้ควบคุมการทำงานเองนะครับ ซึ่งจะใช้รถนะครับเป็น ใช้รถขุดหลุมนะครับขุดดินนะครับแล้วก็ ทำให้นะครับ footing นะครับการวางเหล็กการวาง footing ต่างๆนะครับได้มาตรฐานนะครับ อันนี้เพื่อความสะดวกนะครับและก็มั่นคงแข็งแรงนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับก็จะใช้รถนะครับในการ ขุดหลุม footing ต่างๆนะครับเป็นรากฐานนะครับเพื่อความมั่นคงแน่นหนานะครับนี่นะครับจะพาท่านผู้ชมมาชม หลุมต่างๆนะครับที่ ขุดทำ รากฐานบ้านในแต่ละหลังที่ช่าง ได้ ควบคุมด้วยตนเองนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะพา มาดู ใกล้ๆนะครับว่า ทำไมบ้านถึงมั่นคง หนักแน่นนะครับ มั่นคงนะครับ แล้วก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่นะครับหลุมใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ก็พาท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่าขนาดหลุมนะครับที่ ได้ ขุดวางเหล็กวาง footing เท ปูนต่างๆนะครับว่ามีความ มั่นคง หนาแน่นนะครับ นี่นะครับ ดู หลุมระหว่างหลุมกับตัวคนเปรียบเทียบดูนะครับก็มีขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้รถขุดนะครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ ควบคุมโดยช่างฝีมือนะครับ คุณภาพนะครับ แล้วก็มีการรับประกันเนื้องานนะครับ นี่ครับหลุม ให้ท่านผู้ชม ชมนะครับก็จะสาดกล้องไปแบบช้าๆกันเลยนะครับ ในการตีผัง วางรากฐาน พื้นบ้านต่างๆนะครับ ตัว บ้านนะครับให้มีความมั่นคงนะครับ นี่ครับพามาชมใกล้ๆนะครับ เนื้องานก็จะออกมา มาดีนะครับ การันตีนะครับ คุณภาพนะครับ นี่นะครับการวางเหล็ก รากฐานนะครับต่างๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ หลุมแบบกว้างๆเลยนะครับ ใหญ่ๆนะครับ ทำให้ตัวเนื้อบ้านนี้นะครับ มันคงไม่แตกไม่ร้าวไม่ผุไม่กร่อนนะครับ เพราะว่า ใส่ใจจุด ทุกจุดนะครับ แม้แต่จุดที่มองไม่เห็นนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมดูเนื้องานนี่นะครับ เนื้องานต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็น เหล็กฟุตติ้งต่างๆนะครับ ที่ได้วางรากฐานลงไปนะครับ ก็จะมีความมั่นคงแน่นหนานะครับ ทำให้ ลูกค้าไว้วางใจนะครับ ในเนื้องานที่มีความละเอียดนะครับ รอบคอบนะครับ แล้วก็ทำให้บ้านมีความ มั่นคงแน่นหนา แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ซึ่งช่างก็จะมีงานต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขึ้น อีกหนึ่งหลังนะครับ ก็ได้นำภาพตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ชม อีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งอยู่ท้ายคลิปนะครับว่ารากฐานในแต่ละหลังที่ช่างได้ทำนั้นนะครับ ให้เราได้เห็นรากฐานกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เนื้องานนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาชม แบบบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่ สวยๆนะครับ มาตรฐานนะครับ โดยช่างฝีมือมีคุณภาพนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ อะไรนะครับ มานำเสนอนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับเผื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ